สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับคลิปนี้เป็นตอนที่17นะครับผมดวงแรงให้รีบนะครับเร่งรีบในที่นี้ก็คือว่ารีบรวยนะครับรีบเฮงรีบปังนะครับอย่าช้านะครับดวงชะตาเราจะบอกว่าเราจะไปเร่งในหน้าที่การงานไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ในเร่งในหน้าที่การงานแต่เร่งดวงชะตาของเรานั่นเอง นะครับเร่งดวงชะตาคือหมั่นทำความดีนะครับหลับตาเรื่อยๆนะครับเป็นสมาธินะครับจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับคลิปนี้เรามาดูดวงย้ำดวงชะตาในปี 2565 นะครับย้ำดวงชะตาด้วยไพ่กองนี้นะครับผม นะครับขอบารมีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาโอกาสะโอกาสะข้าพเจ้าขอไหว้ตุ๊กตาทองขอจงมาเกิดในจักขุมทวารในมโนทวารในกายทวารแห่งข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกุศลแต่เองก่อนอนันตชาติเกิดด้วยตุ๊กตาทองลาภประการจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่ทิศเนื่องๆให้เหมือนองค์ตุ๊กตาทองนั้นเถิดนะครับขอบารมีพี่เงินมาพี่ยอดวิว นะครับเป่านิดหนึ่งนะครับเสกไพ่ก่อนนะครับปกปักคุ้มครองรักษานะครับมาดูดวงชะตาในคลิปตอนที่นะครับ17นะครับดวงแรงให้รีบจริงหรือไม่ว่าดวงชะตาท่านจะแรงในปี 2565 หลังต่อแต่นี้ไปนะครับหมอซันตีความว่าหลังต่อแต่นี้ไปเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10นะครับตีความไปเลยดวง 10ต้องจะดวงชะตาเป็นยังไงเปิดขึ้นมาดูเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเลยนะครับเดือน 10 ที่จะถึงนี้เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน นะครับผมเดือน 10 ดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะผมบอกถึงว่าอะไรครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการได้ลูกชายในหน้าที่การงานการเงินลูกชายหมอซันเปรียบ เหมือนกับลูกชายเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะบางคนอาจจะอยากจะได้ลูกชายนะครับผมแต่ว่าเรากำลังทำนายอยู่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานการเงินไง นะครับการงานการเงินของท่านอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นทำให้ท่านประสบความสำเร็จรับทรัพย์โดยโชคเป็นเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรับพลังบวกไปนะครับ นะครับผมอย่าจิตตกบอกได้เลยว่าอย่าจิตตกกับปัญหาต่างๆเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับเรามองข้ามได้มองข้ามได้บางคนอาจจะมองเรื่องของท่านเล็กแค่ประติ๋วเดียว นะครับบอกได้เลยบางคนบอกว่าเล็กแค่ประติ๋วเดียวท่านแบบ ไม่ไหวแล้วหนูจะตายแล้วหนูติดหนี้2 ล้านนะครับบางคนมองว่าเล็กแค่ประติ๋วเดียวนะครับถ้าท่านตั้งสติให้ได้สำหรับคนลายมือกากบาทเอ็กเขาเรียกว่าอาถรรพ์แรงอยู่แล้วอาถรรพ์แรงให้ขอครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษาขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับปกปักคุ้มครองรักษาขับไล่สิ่งอัปมงคลออกไปหมดไปสิ้นนะครับผมอะไรที่เกาะเกี่ยวเกาะนะครับผมทำให้ท่านรู้สึกปวดเมื่อยกับปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายอย่าไปแคร์อย่าไปสนใจนะครับผมขอบารมีปู่สิลองใส่ปู่ไว้ที่คอดูซินะครับแล้วดวงไม่เปิดนะครับให้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมต้องมีปู่ไว้นะครับผมปู่ถ้าลองคิดดูนะ ถ้าท่านมีปู่แล้วถ้าหมอดูทักบอกมีเด็กตาม มีเด็กตามเหรอนะครับทำไมเด็กคนนั้นดีไม่ดีหมอดูนะครับดีเอ้ยไม่ดีเด็กคนเนี้ยนะครับผมถามว่าหมอดูเขามั่วไหมเขาไม่มั่วนะครับเขาดูไปตามศาสตร์ของเขาบางคนอาจจะดูจากไพ่บางคนอาจจะใช้เซนส์ความรู้สึกมันเป็นขนลุกขนพองก็รู้สึกตามไปตามในลักษณะนั้น นะครับผมแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นทำอะไรขึ้นถามว่าหมอดูจะบอกท่านไหมไม่บอกครับ บอกแก้ยังไงไม่บอกนะครับแต่ว่าดีที่สุดคือใส่วัตถุมงคลนั่นเองนะครับใส่ปู่ท้าวเวสสุวรรณดูซิใครจะกล้าอยู่ใกล้ นะครับแค่วางตึ้งที่บ้านวิ่งหนีกันกระจายหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นมีปู่ท้าวเวสไว้ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองและเหตุการณ์ที่จะต่อไปล่ะนะครับเหตุการณ์ที่จะต่อไปเป็นไพ่สามเหลี่ยมผมบอกได้เลยว่ามันมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเกิดขึ้นแต่หมอซันถือว่าคุณยังมีบุญวาสนาในทางด้านที่ดีนะครับดวงชะตาท่านอาจจะเจอปัญหาก็มารุมเร้าแต่ว่าเขาเรียกว่าทุกขลาภอย่าไปสนใจนะผมเป็นทุกขลาภเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานโดนเจ้านายว่าน้ำตาร่วงเล็ดไหลนะครับไหลลินสู่ธรณีแทบจะทนไม่ไหวแล้วนะครับเจ็บปวดนะครับ อะไรอ่ะแค่นี้ยอมแพ้แล้วหรอ อย่ายอมแพ้ครับ นะครับอย่ายอมแพ้นะครับ FC หมอซันไม่ยอมแพ้ ไอ้เรื่องแค่นี้ โดนว่านิดเดียวน้ำตาร่วง <laughs> จะตายแล้วหนูจะตายแล้วไม่เอา นะครับเขาโดนกันหนักกว่านี้เองนะครับผมเราไม่ใช่ลูกหลานเขานะครับผมเราไม่ใช่ลูกหลานเขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราต้องสู้กับปัญหาชีวิตนะครับผมเจอปัญหานะครับเชื่อเฉือนครับคารมของเราต้องเชื่อเฉือนเขาก็ไม่ใช่คนที่จะทำให้เราเจ็บได้นะครับคนที่จะทำให้เราเจ็บได้ก็คือใครครับบิดามารดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้านะอาลา หลานญาติมิตรสนิทสหายนะครับลูกหลานเหลนหลนนะครับผมของท่านที่ท่านรักเท่านั้นบางคนท่านไม่รักท่านบางทีท่านจะไม่เจ็บเลยนะครับด่าเรามา ขอบใจนะ ด่ามา เจ็บจังเลยเว้ย นะเพราะว่าเราไม่ได้รักไงแต่ว่าถ้าท่านโดนคนที่ท่านรักที่สุดด่าล่ะ นะครับเจ็บถึงน้ำตาร่วงเลยนะอย่างเช่น คนรักลูกมากนะครับคนรักลูกมากอย่างเงี้ยนะครับโดนลูกย้อนกลับมาอย่างเงี้ย เจ็บมากนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ารู้ว่าเขารักเรามากแค่ไหนเราไม่ควรที่จะทำคนที่เรารักเจ็บเด็ดขาดนะครับต้องดูนะว่าคนไหนรักเรารักไม่รักเราขนาดหมายังรู้เลย นะครับหมายังรู้เลยเดินมาดมๆเนี่ยนะครับเราบอกไปชิวๆเขารู้ว่าเรารักเราไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปนะครับเจ้าทาโร่หมอซันนะไล่ยังไงก็ไม่ไปเขี่ยก็แล้วเตะก็แล้วตีก็แล้วนะไม่ไปมันจะอยู่ตรงเนี้ยขอขนมเลย นะครับผมนี่ครับลักษณะนี้นะครับผมขนาดสุนัขยังรู้เลยว่าใครรักเราไม่รักเรานะครับถ้าเจอคนไม่รักท่านจะไปแคร์สื่อทำไม นะครับจะไปแคร์สื่อทำไมกับปัญหาต่างๆที่นะครับรุมเร้าเข้ามานะครับเขาไม่ใช่พ่อแม่เรานี่ นะครับเขาไม่ใช่พ่อแม่เรา ไม่ใช่อาเรากงเราม่าไม่ใช่ตายายนะครับผมทำไมเราต้องแคร์ด้วยในเมื่อเขาด่าเรามาเราก็ครับผม เดี๋ยวจะปรับปรุงขอบคุณที่มีคนชี้จุดให้เราแก้ไข ใช่ไหมครับต้องขอบคุณเขานะขอบคุณที่ชี้จุดให้เราได้แก้ไขสิ่งนั้นนะครับถ้าเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมเยอะแยะเพทุบายนะกากบาท X ตรงกลางหัวใจเข้าใจอยู่แล้วนะครับเล่ห์เหลี่ยมเยอะเขาจะไม่ชี้จุดให้เด็ดขาดเองทำเลยเอาให้มันพังพินาศเลยแต่ว่าในใจนั่งหัวเราะ โง่จริงๆโง่จริงๆใช่ไหมด้วยซ้ำเติมดวงชะตามันไม่เกี่ยวมันไม่มีความผูกพันกันเลยนะมันไม่มีความผูกพันกันเลยแล้วมันจะไปสนใจแคร์สื่อทำไม นะผมมันก็เลยไม่ต้องมีความผูกพันไม่ต้องเสียใจไงนะผมในเมื่อถ้าเราเจอปัญหาก็มารุมเร้าไม่ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามนะครับไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเริ่มต้นใหม่ๆแล้วไม่โดนดูถูกนะครับสำหรับคนดูดวงนะครับผมทุกอาชีพทุกหน้าที่การงานการเงินโดนเจอกันมาหมดแล้วนะครับผมไม่มีใครนะที่เกิดมาปุ๊บจะเจอแบบนะครับมีแต่อวยโอ้ยเก่งจังเลยเก่งพอยิ่งเก่งยิ่ง นะครับย่ำแย่ไงนะครับยิ่งโดนเขาว่ายิ่งแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคนลายมือกากบาทยิ่งโดนว่ายิ่งแข็งแกร่ง นะครับจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาจะเปิดรุ่งเรืองสำเร็จเป็นไพ่ King of Cup เลยมีความมั่นคงแล้วต่อจากนี้ไปนะครับจิตใจห้าวหาญเด็ดเดี่ยวนะครับดวงชะตาเปิดสมหวังดังใจหมายเจอคู่แท้หรือไม่เปิดไพ่ดูหน่อยนะครับในปี 2565 หลังจากเดือน 90 นะครับตุลาเป็นต้นไปดวงชะตาเปิดนะครับเราย้ำดวงชะตากันไปหลายทีแล้วนะครับโอ้โห Eight of Pentacles เลยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้ว72ล้านนะครับ72ล้านไปถอยรถมาหนึ่งคันนะมาจอดหน้าบ้านมาโชว์หมอซันหน่อยขับมาเลยแล้วทำท่า นี่หมอซัน <laughs> ให้หมอซันหมั่นไส้เล่น หมอซันมันยังไงนะนี่ แล้วหมอซันจะบอกเอ็งไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียข้าเอ็งไม่ใช่พ่อแม่ข้าข้าไม่รู้สึกอะไร เอ็งมาทำให้ข้าหมั่นไส้ทำไมครับผมมันเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่ามันต้องมีความฮึกเหิมเกิดขึ้นไงครับผมนะครับกากบาท X ตรงกลางหัวใจมันต้องแบบฮึกเหิมหน่อยนะมันต้องมีลีลากันบ้างนะครับต้องมีลีลานะมันยังไงล่ะเราก็ทำได้นะเนี่ยคุยกับตัวเองนะเราก็ทำได้เราก็ไม่ได้อ่อนนะเนี่ยเราไม่ได้อ่อนถึงขั้นทำให้คนดูถูกให้เราเหยียบย่ำเราจมดินสู่ธรณีนะครับทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวแสนสุขทรมานนะครับ Eight of Pentacles เกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท X ในปี 2515 เดือน 10นะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ถูกหวยรางวัลที่1เดือน10ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ทุกท่านหมอซันเชื่อไปตามไพ่ นะครับผมเชื่อไปตามไพ่นะครับดวงชะตาสมหวังดังใจหมายทางด้านเรื่องความรักการงานการเงิน สมหวังแช่มชื่นอะไรจะดีอะไรขนาดนั้นนะครับบางคนอาจจะบอกหมอซัน มันจะดีเวอร์เวอร์ไป มันจะดีเวอร์กันไปแล้วนะทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ นะครับทำไมอ่ะเราจะดูถูกดวงชะตาตัวเองเหรอนะหมอซันไม่เคยดูถูกดวงชะตาตัวเองนะบอกไว้ก่อนนะครับมีแต่บอกว่าดวงชะตาผมเจ๋งที่สุดผมคือ the one ครับผม unique ครับผมสุดยอดนะผมสุดยอดนะครับใครก็หยุดดวงชะตาผมไม่ได้เทพเทวดาฟ้าดินก็หยุดดวงชะตาข้าพเจ้าไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเราฮึกเหิมไว้ก่อนเนี่ย นะครับเราฮึกเหิมเราอย่าจิตตกนะครับดูคลิปหมอซันต้องมีพลังนะครับต้องฮึกเหิมต่อสู้กับปัญหาชีวิตไม่ใช่โดนนิดหน่อยน้ำตาร่วงพิมพ์มาหาหมอซันแล้ว ผมโดนเจ้านายว่า แล้วโดนไล่ออกยังหมอซันถามโดนไล่ออกยัง ยังครับ แล้วพรุ่งนี้ไปทำงานหรอไปครับนะครับแล้วจะจิตตกทำไมครับก็จริงเหรอ <laughs> จริงไหมจริงด้วยผมจะจิตตกทำไมวะ เขาก็สาบอกทางให้ผมว่าผมมีจุดด้อยตรงนี้คุณควรที่จะต้องรีบปรับปรุงนะครับรีบแก้ปัญหานะครับถ้าคุณปรับปรุงจุดด้อยของปัญหาต่างๆแล้วในชะตาชีวิตและดวงชะตาเป็นยังไงเปิดไพ่ดู นะครับเปิดไพ่ดู มีการเปลี่ยนแปลงเลยมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าต้องฮึกเหิมเอาจริงเอาจังกับปัญหาชีวิตนะครับดูรูปให้ดีนะครับเห็นไหมพระราชินีถือดาบนะครับดาบขึ้นนะไม่ใช่ดาบลงนะดาบลงแปลว่ายอมแพ้ดาบขึ้นแปลว่าพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆเข้ามาในชะตาชีวิตคุณกำลังจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างใครมาดูถูกดวงชะตาท่านอย่าไปยอมแพ้นะครับยอมแพ้ในที่นี้ไม่ใช่ไปทำร้ายเขานะ ครับผมแต่ว่าเราจะทำให้เขาเห็นเนี่ยขับรถไปหน้าบ้านแล้วก็ เป็นยังไงล่ะ <laughs> ทำแบบมิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนนี่ นะครับหมั่นไส้นิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาวาสนาถูกฟ้ากำหนดไว้แล้วโดนใครเหยียบย่ำจมดินมีทั้งคนดีและคนเลวนะครับปะปนกันไปอย่าไปสนใจนะครับคนที่จะทำให้คุณเจ็บที่สุดนะครับคำเยินยอเราก็ไม่เอาคำชมเราไม่เอานะครับชมแล้วไม่กินไม่ได้เงินเอาเงินมาดีกว่าไหมนะครับชมไม่เอาชมมันกินไม่ได้เอาเงินมาสิชมโอ้ยเก่งจังเลยนะเอาตังค์มาสิ เอาตังค์มานะผมเราจะได้ไปนะไปทำบุญไปทำนู่นทำนี่นะผมชมมันกินไม่ได้นะผมถ้าโดนด่าก็กินไม่ได้มีแต่เจ็บปวดพอเจ็บปวดก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยก็ดีเราจะได้เห็นจุดด้อยกับปัญหาต่างๆในชะตาชีวิตจะได้รีบแก้ไขขอบคุณนะที่บอกพอแก้ไขแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย ไอคนคนนั้นจะรู้สึกทันทีนะครับจะรู้สึกทันทีกับปัญหาชีวิตอ่ะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ จะรู้สึกทันทีนะครับเห็นไหมนะครับจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่น่าไปสอนมันเลยเห็นไหมไม่น่าไปสอนมันเลยไปชี้จุดด้อยมันมันจะเลยรีบแก้ไขปรับปรุงนะครับมันก็บอกว่าอะไรจริงหรอสิ่งที่เราเป็นอย่างนั้นจริงหรอไม่มี ไม่มีมั่วแล้วมั่วแล้วเราไม่เคยเป็นแบบนั้นเราไม่เคยเป็นคนชั่วขนาดนั้นแต่จริงๆเป็นครบทุกอย่างแต่ว่ารีบปรับปรุงแล้วไงนะครับรีบปรับปรุงไม่เห็นจุดด้อยเลยไม่เห็นจุดด้อยเลยแล้วปัญหาต่างๆใครจะมารู้ล่ะเขาก็เลยกลับไปไหว้คนนั้นโอ้โหเอ็งกระจอกทำเป็นมาอวดเก่งนะครับอวดเก่งนะครับไม่เห็นได้ดีกับเขาเลยนะครับผมไม่เห็นได้ดีกับเขาเลยเพราะปัญหาชีวิตมันมีกันอย่างนี้ นะครับกากบาท X ตรงกลางหัวใจอย่าไปแคร์สื่ออย่าไปสนใจกับปัญหาต่างๆนะครับคลิปนี้เป็นตอนที่17หมอซันพยายามบอกกับท่านว่าดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีการที่มีกากบาทมาตัดกันอย่างนี้บ่งบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องเฉียดเป็นเฉียดตาย นะครับเป็นเรื่องเฉียดเป็นเฉียดตายแต่ว่าตัดกันแล้วมันอยู่ตรงกลางหัวใจหมอซันตีความว่าบุคคลคนนี้เป็นคนเก่งมีบุญวาสนาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองและมีสติปัญญาสามารถต่อสู้กับปัญหาต่างๆได้เยอะแยะมากมาย นะครับผมคนแบบนี้ถือว่าสุดยอดนะครับผมและเราจะไปจิตตกนะครับถ้าท่านมีอาถรรพ์นะส่วนมากคนที่มีอาถรรพ์กากบาทบนฝ่ามือเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับโดนด่ามา อ๋อเหรอขอบคุณนะที่ด่านี่แหละครับคือกากบาท X ตรงกลางหัวใจไม่ค่อยจิตตกนะครับผมไม่ค่อยจิตตกนะกากบาทนะเป็นคนที่สู้คนนะครับด่ามาด่ากลับนะครับผมนี่แหละครับคือกากบาท X ตรงกลางหัวใจและในปี2565นะครับท้ายปีนะครับ10 11 12นะครับผมดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังหรือไม่นะครับ The Tower มันมีการปัญหามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะมีแบบหึงหวงกันเกิดขึ้นนะครับปัญหาเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถือว่าดวงชะตาเปิดใช่ไหม นะครับยังต้องมีการแก้อยู่ยังต้องมีการแก้อยู่นะแต่ว่าเกณฑ์ชะตาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ว่าหมอซันถามว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ดาบคว่ำลงแปลว่าอะไรครับท่านยอมรู้สึกที่จะแพ้แล้ว นะครับรู้สึกร้องไห้เสียใจมีปัญหาเข้ามารุมเร้าแต่ยังมีคนคอยปกปักคุ้มครองรักษาเขาเรียกว่ามีเทวดาคอยหนุนนำดวงชะตาคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมและดวงชะตาจะเปลี่ยนไหม นะครับดวงชะตาจะเปลี่ยนไหมอ้าวเริ่มจะดีขึ้นครับ นะครับเห็นไหมครับอดทนนิดนึงนะครับอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะ ท้ายปีนี้นะครับหมอซันตีความอย่างนี้เลยท้ายปีนี้จะสมหวังดังใจหมายรุ่งโรจน์สำเร็จแต่ต้องเจอทุกขลาภก่อน นะครับเจอทุกขลาภก่อนก่อนที่จะเฮง นะครับก่อนที่จะสมหวังดังใจหมายนะครับเดี๋ยวสมบัติจะบังเกิดแก่ตัวท่านแล้วไปถอยรถป้ายแดงมาหนึ่งคันนะครับแล้วมาจอดหน้าบ้านหมอซัน <laughs> ยังใช้มุกเดิมแล้วก็มองหน้าด้วย เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะหรือว่าไปคู่อริของคุณก็ได้อย่ามาบ้านหมอซัน แล้วผมไปคู่อริเป็นยังไงล่ะ <laughs> ระวังก้อนหินเฟี้ยงมานะ เดี๋ยวรถจะกระจกกระแตกนะ <laughs> ขับไปดูถูกเราไว้ใช่ไหมนี่เป็นยังไงล่ะ นะครับโรคจิตนิดนึง ความคิดค่อนข้างโรคจิตนิดนึงนะผมแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชะตาชีวิตของคนลายมือกากบาทส่วนมากจะเป็นคนค่อนข้างที่จะในลักษณะนี้เป็นคนค่อนข้างกวนๆหน่อยกวนโอยนะครับคนลายมือกากบาทกวนนะขี้กวนนะผมไม่ใช่เป็นคนแบบเรียบร้อยเพราะโดนอะไรนิดหน่อยยอมแพ้คนฉันยอมแพ้แล้วนะครับฉันเป็นลายมือกากบาทฉันยอมแพ้ไม่มีสำหรับคนลายมือกากบาทที่ยอมแพ้คนนะครับเองทำข้าใช่ไหมเดี๋ยวข้าจะทำให้เองเจ็บกว่าข้าแต่เจ็บในที่นี้โคตรกวนประสาทเลยคนลายมือกากบาทขับรถไปจอดหน้าบ้านแล้วเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง นะครับผมกวนด้วยนะครับผมใช้ความรู้สติปัญญาไม่ใช่ต้องใช้กำลังนะบอกไว้ก่อนนะคนลายมือกากบาทไม่จำเป็นต้องใช้กำลังนะครับผมนะครับด้วยสติปัญญาวาสนาบอกท่านบอกก่อนกากบาท X ตรงกลางหัวใจสติปัญญาสูงส่ง นะครับแต่กากบาทสเปสบะไม่มีสติปัญญานะครับไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องสติปัญญานะอาจจะเจอเรื่องรุนแรงนะครับเจอเรื่องรุนแรงก็เขามาฟุบสวนก็ใส่กลับนี่นะครับกากบาทมันต้องดูให้เป็นนะครับผมว่ามันอยู่ในจุดไหนนะครับมีเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาอยู่ตรงนิ้วชี้นะครับมีสามเหลี่ยมบ่งบอกถึงสื่อลึกลับ นะครับอยู่ตรงนิ้วกลางอ้าวเห็นไหมครับผมมันมีลักษณะแบ่งแยกออกมาเยอะแยะมากมายนะครับแยกออกมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นท่านต้องอย่าไป <laughs> ดูมั่ว นะครับดูมั่วนะครับผมบางทีต้องให้หมอดูดูนิดหนึ่งนะครับผม นะครับผมเขาจะได้บอกได้มันมีอะไรบ้างในบนลายมือนะครับผมและการสักนะครับผมต้องเลือกให้ดีนะครับผม หมอซันถ้าเป็นหมอซันไม่แนะนำนะครับไม่ค่อยจะไปเสี่ยงมันพลาดได้นะครับผมถ้าดีมันดีไปถ้าไม่ดีจะร่วงเลยนะครับมันก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับผมมันก็ต้องคิดให้ดีแล้วแต่ท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นมาดูดวงกันต่อนะครับดวงชะตาวาสนาในปี 2565 ความรักล่ะ นะครับความรักเป็นยังไงจะมีคู่แท้หรือเปล่าคนที่แอบชอบเราคิดยังไงกับเรามีไหมมีคนแอบชอบไหมนะครับเปิดไพ่ดู โอ้โห นะครับแอบชอบนี่รุนแรงมากหัวรุนแรงนะครับพร้อมที่จะเขมือบท่าน <laughs> เขมือบนี่ไม่ใช่คิดจะมาทำร้ายท่านนะแต่พร้อมที่จะมาเป็นของเราซะดีๆจ้าที่รักจ๋า นะน้องจะต้องมาเป็นของพี่ซะดีๆนะครับน้องจะต้องมาตกอยู่ใต้อาวาสของพี่ นะครับเดี๋ยวพี่จะจับเคี่ยน <laughs> น้องให้เข็ดเลยเนี่ยมีดดาบมันขึ้นมาเนี่ยแล้วพี่จะขย้ำน้องให้มันเข็ดหลาบเนี่ยน้องสวยอะไรขนาดนี้นะมันต้องโดน <laughs> มันต้องโดนนะมันต้องโดนพี่เล่นงานซะแล้วนะผมมันรู้สึกมัน หัวใจมันนะครับมีใครแอบชอบแต่ว่าคนที่แอบชอบท่าน ค่อนข้างที่หัวรุนแรงนะครับจะจับได้เนี่ยจับ <laughs> แล้วจะจับฟาดสักทีนะให้เข็ดเลยให้น้องเข็ดสักทีนะผมเนี่ยครับค่อนข้างหัวรุนแรงเพราะเป็นตัวเม่นมีดาบพุ่งขึ้นเห็นไหมครับดาบพุ่งขึ้นบอกถึงความปัญหาต่างๆที่ค่อนข้างที่ทางด้านความจิตใจทางด้านจิตใจนะครับจิตใจมันจะทำให้คนคนนี้ค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่แอบชอบคุณอยู่นะครับคุณอย่าพลาดนะ <laughs> นะครับถ้าเป็นหนุ่มๆนะตีๆทั้งหลายนะหนุ่มๆนะหนุ่มๆไทยๆก็ได้นะผมระวังนะเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ผู้ชายบุกนะ ผู้หญิงบุก <laughs> นะผมผู้หญิงบุกนะเรียบร้อยอย่างเงี้ยโดนนะผมเสร็จหมดนะผม <laughs> เรียบร้อยแบบนิ่งๆแบบหมอซันอย่างเงี้ยเรียบร้อย โดนนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมต้องอยู่ใต้โอวาทของสาวๆนะครับหนุ่มๆนั่งลงนั่งลงตัวเองไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรทั้งสิ้นนะครับตัวเองต้องเป็นของฉัน <laughs> ตัวเองต้องโดนจับมัดมือมัดเท้านะครับแล้วมาเป็นของน้องซะทีดีนะมาเป็นของน้องซะดีๆนะจ๊ะพี่จ๋า <laughs> ไม่ใช่พี่จะมาน้องมาเป็นของพี่ไม่ใช่แล้วในสมัยนี้นะครับมันกลับกันแล้วนะครับดวงชะตาวาสนาอาจจะมีใครแอบตกลงรักและค่อนข้างที่จะหัวที่แบบทันสมัยรวดเร็วทันใจนะครับจับมัดมือมัดเท้านี่แน่เป็นของข้าซะดีๆนะผมในลักษณะดวงชะตาแบบนี้คนลายมือกากบาทก็อยู่ในเกณฑ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับคนลายมือกากบาทมันอยู่ในเกณฑ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเฉียดเป็นเฉียดตายอยู่แถวชายแดนนะครับเดินทางอะไรก็เปล่าเปลี่ยวนะครับไปเที่ยวทะเลก็ไปแบบแหวกแนวชอบอะไรตื่นเต้นแบบเฉียดเป็นเฉียดตายอะไรของท่านเนี่ย นะครับอะไรของท่านเนี่ยพอชอบหนุ่มสาวก็รู้สึกชอบผู้ชายที่บิดฮาร์เลย์นะครับผมไปลื่นใต้รถ10 ล้อมาแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันอะไรของท่านเนี่ยกากบาทเอ็กเนี่ยนะครับอาถรรพ์อะไรรุนแรงของท่านเนี่ยนะครับชอบผู้หญิงที่แบบแม่มันบิดมันชอบตื่นเต้นเร้าใจชอบอะไรแปลกแหวกแนวนะครับใส่ชุดคอเพเคียนด้วยแส้นะครับใส่ชุดเป็นนางแมว <laughs> นะครับผมแอนิเมชันนะครับผม <laughs> มาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อนะครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อโอ้โห10ถ้วยบ่งบอกถึงดวงชะตาวาสนาช่วงนี้วาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับมีมากหน้าหลายตาเหลือเกินคนมันหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ก็อาถรรพ์กากบาทน่ะ ท่านอย่าเจ้าชู้มากนะครับผมท่านอย่าเจ้าชู้มากโอ้โหเนี่ยดูสิ10ถ้วยอ่ะกี่บ้านอ่ะ10บ้าน นะครับผมจะไปบ้าน <laughs> หยอดทีละบ้านไม่ได้นะครับท่านผิดคู่นะผิดคู่นะครับกากบาทมีคู่นะผมเพราะฉะนั้นจะไปไหนจะทำอะไรนะครับอย่าเขาเรียกว่ากาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิไม่เอาเด็ดขาดนะครับอย่าผิดศีลข้อที่3นะครับกาเมไม่ได้เรามีลูกมีเมียแล้วนะผมจับก็พอ <laughs> นะผมไม่ได้นะผมอย่าผิดอย่าผิดนะผมกาเมไม่ได้เด็ดขาดต้นงิ้วรออยู่ในนรกฉิมพีนะครับฉิมพีนะครับเราเรียกว่าอะไรกุตะนรกนะครับนรกขุมย่อย8ขุมนะครับเข้าพาผ่านไปโอ้โหกว่าจะผ่านมาถึงนรกฉิมพีนะครับตายแล้วมีดยาวอย่างนี้เข็มยาวอย่างนี้ก็บอกหลวงปู่ท่านบอกว่าเข็มเนี่ยยืดได้หดได้ยาวถึง1 วา นะครับ1 วาเท่าไหนไม่รู้ยื่นแขนดูโอ้โหยาวถึง1 วาเสียบทะลุนะครับแล้วเราต้องแก้ผ้าเปลือยๆแก้ผ้าเปลือยนะโอ้โหยังทรมานเผลอๆเป็นฤทธิ์สีดง <laughs> ลิดโอ้ยปีนก็เจ็บอยู่แล้วอ่ะโดนแทงอีกโอ้ยตายแน่ๆนะครับดวงชะตานะครับเจอมาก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 หน้าหลายตานะครับมากหน้าหลายตาชีวิตชะตาชีวิตเจอแต่คน ตกหลุมรักเขาไปทั่วเลยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยท่านนี่นิสัยไม่ดีนะเนี่ย นะหมอซันเตือนเลยนะ นิสัยนะ นิสัยนะท่านนะ กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจนะสาวๆนะหนุ่มๆนะพี่ๆทั้งหลายนะ ผมโอ้โหท่านอย่าหยอดดิเจอแบบสเปคเราไม่ได้หยอดซะหน่อย ทำอะไรหรือทำอะไรเหรอจ๊ะ นะกินไปกินข้าวกับพี่ไปแล้วจ้ะ <laughs> อย่าหยอดพี่ไม่ได้นะผมไม่เอานะผมดวงชะตาวาสนาถูกกำหนดไว้แล้วแต่ว่าท่านก็หยอดบ้านเล็กบ้านน้อยนะครับคุยไปทั่วเลยนะคนนี้ก็น่ารักแอบชอบเขาไปทั่วเลยนะครับดวงชะตาวาสนาในปี2565นะครับผมเผาๆนิดนึงเรื่องความรักนะครับเผาๆนิดนึงท่านยังโสดนะส่วนท่านมีแฟนแล้วไม่ได้นะไม่ได้นะหมอซันไม่ให้เลยนะไม่ให้เลยนะ FC หมอซันห้ามนะห้าม ห้ามนะห้ามนะครับฉิมพีตะนรกนะอันตรายมาก นะครับเข็มยืดได้โหยหมาก็บอกว่าหมาสูง2 เมตรหมาดำนะครับผมเขี้ยวนี่กัดดิขาดเลยโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมากนะไม่ได้ไม่ได้นะครับผมข้อนี้ห้ามนะครับผมอย่าหยอดไปทั่วหยอดให้เขาตกหลุมรักก็ผิดแล้ว นะครับหยอดแม่จริงๆบางคนนะหมอซันเคยเจอนะครับกากบาท X ตรงกลางหัวใจแบมือให้ดู อ้าวกากบาทนี่นะครับผมชอบหยอด จริงๆมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนี้หรอกไม่ได้ชอบเขาหรอก นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้สวยแต่ขอให้ได้หยอดซะหน่อยเอ้ยมันเป็นอะไรกับคนลายมือกากบาทเนี่ยขอได้หยอด นะครับสวยจังเลย หมอซันก็ยังคิดนะ เขาสวยเหรอ สวยไหม นะ ก็ไม่ได้สวยนะแต่ว่าเขายังมีเสน่ห์เขามีเสน่ห์ซ่อนอยู่คนนี้ขอได้หยอดกากบาทได้หยอด หยอดนิดหนึ่งหยอดให้เขาหลงไหลพอเขารู้เอ้ยนึกเขาก็นึกว่าเอ้ยมียังไม่มีแฟนจะมาจีบเราพอมาจีบเราเสร็จปุ๊บเป็นไง ก็บอกผมมีแฟนแล้วโอ้โหแล้วเองจะ ทำให้เขาอย่างนี้ทำไมวะเองจะหยอดทำไมวะ เองจะหยอดให้เขาเสียใจทำไม มันไม่ได้อะ หมอซันไม่ได้ เพื่อนเพื่อนไม่ได้เฮ้ยซันไม่ได้จริงๆเลย มันต้องขอหยอดไว้ <laughs> ไม่ได้มันติดเป็นนิสัยแล้วมันขอให้ทำให้มันก็มีความสุขนะเว้ยทำให้คนอื่นมีความสุขผิดเหรอวะ หมอซันก็คิดไปมันก็ไม่ผิดนะทำให้คนอื่นมีความสุขอย่างนี้ก็ตกลงกับเขาให้ดีแล้วกัน <laughs> นะครับดวงชะตาวาสนาถูกกำหนดไว้แล้วแช่มชื่นประสมเร็จนะครับทางด้านเรื่องความรักปล่อยวางไว้บ้างปล่อยวางไว้บ้างและท่านที่จะแต่งงานล่ะแต่งงานจะสมหวังไหม นะครับแต่งงานจะสมหวังไหมอ้าวโอ้โหเหมือนจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเหมือนจะได้แต่งนะครับเหมือนจะได้แต่งแต่ว่ามันมีเรื่องทุกข์ใจไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเรื่องสินสอดทองมั่นนะครับผมเรื่องครอบครัวฝ่ายผู้ชายฝ่ายผู้หญิงนะครับผมลูกสะใภ้เตรียมใจหรือยังนะแม่ผัวก็ลูกผัว แม่ผัวกับลูกสะใภ้เตรียมใจยัง ไฟเหมือนในหนังเลยนะครับสู้กันนะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาวาสนาถูกกำหนดไว้แล้วนะครับผมนะครับมีเกณฑ์สมหวังดังใจหมายนะครับแช่มชื่นประสมเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเงินทองไหลมาเทมาหล่นมาจากฟ้าเงินทองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแช่มชื่นสมหวังในปีนี้นะครับผมและดวงย่อยๆล่ะดวงย่อยๆมีไหมแบบโชคลาภแบบอย่างเช่นแบบ เงินตกอยู่อย่างเงี้ยได้เงินมาอย่างเงี้ยมีไหมหมอซันได้โบนัสนะครับผมเจ้านายเมตตาอะไรอย่างเงี้ยขายของดิบขายดีขายอาชีพเสริมอย่างเงี้ยมีไหมหมอซันนะครับมาดูกันหน่อยโอ้เดอะสตาร์เลยทำเลยอาชีพเสริมนะครับบอกได้เลยว่าคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจทำอาชีพเสริมนะครับเสริมเข้าไป นะครับเสริมเข้าไปไม่ว่าจะปลูกผักพืชผักสวนครัว หมอซันปลูกไปตายหมด โหระพาเหี่ยวใบเฉา นะผมนึกว่าจะปลูกกินเองนะผมมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นนะครับผมท่านแต่ว่าคนลายมือกากบาทดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ในลักษณะนั้นนะครับในลักษณะนั้นต้องทำหาอาชีพเสริมและท่านจะสมหวังดังใจหมายนะครับทำอะไรก็ได้ที่เป็นอาชีพเสริมนะครับเพราะว่าตกตำแหน่งไพ่เดอะสตาร์เลยนะครับตกตำแหน่งไพ่เดอะสตาร์ สมหวังแช่มชื่นประสมเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองรวยรวยรวยนะครับรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปสมหวังดังใจหมาย นะสมหวังดังใจหมายเปิดไพ่ย้ำกันต่อนะครับสมหวังดังใจหมายโอ้โหมีความสุขบอกได้เลยว่าหมอซันตีความเลย ไปทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับอาชีพเสริมที่ท่านถนัดไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับพืชผักสวนครัวนะครับผมปลูกผลไม้นะครับหรือว่านะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรที่ท่านถนัดนะครับออกแบบอะไรที่ท่านถนัดทำได้หมดนะครับเกี่ยวกับรถยนต์อะไรได้หมดนะครับผมเกี่ยวเป็นอาชีพเสริมและคุณจะประสบความสำเร็จในปี 2565 ท้ายปีก็ได้นะครับและจะดียาวขึ้นไปอีกนะครับในปี 2566 จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับสมหวังแน่นอนนะครับความรักก็ดีการงานก็ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดแล้วนะครับมีโชคลาภเงินทองเข้ามาด้วยโอ้โห จะดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมมันไม่มีคำว่าลายมือกากบาทไม่ดีหรอกไม่มี นะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าท่านคิดอย่างนั้นดวงก็ร่วงนะครับถึงแม้หมอดูจะแม่นเพียงใดจะทักท่านมาอย่างไรนะครับผมท่านก็เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าได้นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าหมอดูบอกว่าใช่ดวงนี้ปีนี้จะร่ำรวยราศีธนูราศีพิจิกราศีกันราศีกรกฎ ราศีกุมนะครับดวงจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับผมดูจากดวงดาวนะครับดูสิ่งต่างๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านแล้วแต่ว่าถ้าท่านจิตตกบอกได้เลยมันย้อนแย้งกันทันทีนะครับเพราะฉะนั้นหมอซันจึงพูดทุกคลิปว่ารับพลังบวก นะครับคิดพลังบวกไว้ก่อนนะครับเดินไปไหนก็ยิ้ม นะครับเห็นเพศตรงข้ามก็ยิ้มนะครับเพศเดียวกันก็ยิ้มนะครับผมเราไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีคิดร้ายกับใครมีแต่รับพลังบวกและสิ่งใดๆก็จะบังเกิดแก่ตัวท่านสมหวังดังใจหมายเทพเทวดาจะปกปักคุ้มครองท่านหรือไม่ นะครับไพ่สี่ถ้วยบอกได้เลยว่าเทพเทวดาจะปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาขอพรจากองค์เทพขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับปู่สิงห์สมิงพรายนะครับปู่ฤาษีหน้ารอดปู่ฤาษีหน้าวัวปู่ฤาษีตาไฟนะครับปู่ฤาษีท่านอกตันตาทันใจนะครับให้ท่านสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จนะครับมีปู่มีครูบาอาจารย์ครูแรงแล้วนะครับผมท่านจะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมโอเคครับ ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของหมอซันนะครับผมนะครับขอให้ทุกท่านแช่มชื่นนะครับสวัสดีครับ